สวัสดีค่ะทุกคน มีหนึ่งแปลงจะมานำเสนอนะคะทุกคน แปลงนี้มีจุดเด่นคือหน้าแปลงจะเป็นถนนลาดยางเลยนะคะ เอ่อที่นี่บ้านน้ำปดอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่เลยค่ะ มีอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่วิวสวยมากๆ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะติดภูเขาแล้วก็ลมดีมากๆ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำบ้านสวนทำเกษตรผสมผสานนะคะ พอดีว่าผ่านมาเมื่อตะกี้ก็จะมีสวนเงาะอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยที่นี่เขาก็ เอ่อเด่นๆเรื่องการปลูกเงาะนะคะ บ้านน้ำปดทางทางไปทางนี้ก็จะเป็นบ้านนาชมพูนะคะ ทางนี้ไปบ้านน้ำปดแล้วก็สามารถออกอำเภอน้ำโสมได้ แล้วก็ที่นี่ เอ่อเป็นถนนสายรองเนาะไม่ใช่สายหลัก สายรองก็จะเป็นฝั่งนู้น บอกตรงๆว่า ถ้าเรื่องของการค้าขายก็อาจจะเปิดร้านของชำได้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆน่าจะ ก็ถ้าเป็นร้านเกษตรก็เหมาะค่ะทุกคน แต่ว่า หลักๆแล้วแนะนำให้ทำเป็นเกษตรผสมผสานปลูกเงาะปลูกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย หรือทำบ้านสวนตรงเนี้ยเหมาะมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี้เลยค่ะ แต่ว่าต้องขออภัยเพราะว่าตอนนี้เขาปลูกอ้อยนะคะ นี่ค่ะ วิวสวยมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนจะสวยกว่านี้นะคะ ทุกคนนี่เลย แล้วที่ของเราถามว่าต่ำไหม ถ้าจะปลูกบ้านแนะนำเอ่อเอาขึ้นอีกสักห้าสิบเซนแต่ด้านหลังก็ ก็จะเป็น slope ขึ้นไปอย่างนี้เนาะ เพราะว่า สังเกตดูที่แล้วก็จะเป็น slope ขึ้นด้านหลัง บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเป็นถนน เอ่อที่สามารถวิ่งเข้าไปตรงข้างแปลงเรานะคะทำถนนเนาะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ บางคนเขาก็เรียกว่าฮวงจุ้ยดีนั่นเองนะคะ ยิ่งมีภูเขาอยู่ด้านหลังนี่หนุนหลังนี่ก็จะ ทำให้ร่ำรวยนะคะ แล้วก็เป็นทิศทางลมด้วยค่ะ ทุกคน ใครที่กำลังมองหาที่ดินแบบนี้อยู่นะคะเอ่อถามว่าเรื่องน้ำประปา น้ำประปายังไม่ทันได้ถึงที่นี่นะคะ น่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายตรงนู้น ประมาณสองร้อยเมตรนะคะ ทุกคน แล้วก็ไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะคะ ยังไม่ถึงที่นี่ ถ้าจะใช้ไฟน่าจะดึงดึงสายไฟจากหมู่บ้านมานะคะ นี่เลยค่ะ มีน้องหมาด้วย นี่เลย วิวสวยมาก แล้วอากาศเย็นดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในแปลง สวยจริงทุกคนเนี่ย แมนบอสุดป่าอ้อยพูดเลยบ่ สุดป่าอ้อย แต่ว่าอ้อยต้องขออภัยอ้อยเราไม่ได้ให้นะคะ พอดีว่าขายเป็นเอ่อ เป็นพัน แต่ว่า บ้านหลังนี้ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ใช่บ้านของเรานะคะ นี่เลยจ้ะ มะขามนี่ก็ให้ไปเลยนะคะ ต้นมะขามเนาะ เนี่ยที่ของเราสวยมาก เดี๋ยวขอดู สระน้ำข้างๆบ้านก่อน ป้าดใสไม่มีที่ติเลย <laughs> คุณติ๊กพี่น้องเอ้ย น้ำขุ่นสงสัยปลาเยอะ นี่ต้นมะนาวเพิ่น ใช่ต้นมะนาวเรา <laughs> นี่เลยค่ะ แปลงของเราที่นี่สิบสี่ไร่นะตัวเอง เดี๋ยวรายละเอียดลงไว้ใต้คำอธิบายไว้ให้นะคะ เนี่ยต้นมะขามก็มีหนึ่งต้น อู้ ทุกคนที่แปลงนี้สวย นี่ค่ะทุกคน เพิ่นว่าตรงไหนที่มีอ้อยแม่นมันหมดเลย แล้วดินเป็นยังไงที่รักจ๋า เป็นดินร่วนนะคะ ไม่ใช่ดินเอ่อหินแห่เด้อ อู้เย็นดีมาก ดูมะขามดูมะขามก่อน ดูมะขามอืม ไม่ได้เอาพริกเกลือมา <laughs> ตำมะขามมาพี่น้องเอ้ย หูเย็นมากทุกคน ยิ่งหน้าหนาวด้วยยิ่งเย็น นี่เลย ที่เขา slope ขึ้นมาก ถ้าตัดอ้อยนี้จะเห็นสวยวิ่งเลย นี่เลยค่ะ แล้วดินดีมากๆเลย นี่เลย เนี่ยที่ของเราติดภูเขาด้วย แล้วนานๆจะเจอแปลงแบบนี้ทีทุกคนนี่เลย หลักแดนชัดเจน หลักแดนชัดเจนค่ะทุกคนจ๋า นี่เลยค่ะที่ของเรา สวยมาก เหมือนอยู่เมืองนอกเลยอะ <laughs> นี่เลยค่ะ เนี่ย ที่ไม่ได้แบบเรียบเรียบตรงฉิงนี้นะ เขาจะค่อยๆ slope slope ค่อยๆมากเลยประมาณสิบองศาได้ไม่ถึงกับสูง นี่เลยค่ะ อันเดินนี่ก็แมนบอก
อันเดินนี่บ่แม่นค่ะเดินแม่นแต่
บอแมน เอาเฉพาะอ้อย เฉพาะอ้อยค่ะ ทุกคนนี่เลย โอ้ทำลงไปเด้อบ่ะนี่ผู้ใด มักพื้นที่หลายๆนี่เลยจ้ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่เปล่านะคะ จะปลูกอ้อยต่อไปก็ได้นะ อันนี้อ้อยต่อใดแล้วเนี่ยหนู
ที่ต่อซี่ค่ะ
ฮะต่อสี่แล้วทุกคน
ซีเพื่อนซีโร่ปีนี้แหละค่ะ
อ่าต้องโละออก ถ้าเกิดว่าปีสี่แล้วต้องโละออกค่ะทุกคน เพราะว่าเขาจะไม่งามแล้วนะคะ ถึงปีสี่แล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าอ่า ตอนหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็ เอาปุ๋ยลงแล้วก็ไถกบได้เลย เนี่ยมันหมดละ หมดฤดูกาลเอาแล้วนะคะ
อ๋อ มันมีหลักตรงนี้เหรอ
ทำเกษตรผสมผสานได้ค่ะทุกคน
หลักของฝั่งนั้นแล้วก็ถนนขึ้นมา
หลักแดนชัดเจนนะคะ นี่เลยจ้า ใครที่กำลังมองหาที่เปล่าแบบนี้แนะนำแปลงนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ที่นี่บ้านน้ำปด ตำบลน้ำโสม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ โอเค ขอบคุณมากที่รับชมจ้า แล้วเจอกันจ้า นี่เลยกับวิวสวยๆแบบนี้